ขอโทษทีขอโทษทีนะคะ เมื่อกี้พูดเสียงควายไปหน่อยอีควาย เหี้ยมึงอย่ามาด่ากูนะเว้ย ไม่ได้โง่เหมือนมึงหรอกเหี้ย ทุกคนค่ะขอโทษทีนะคะ มันมาด่า มันมาด่า มันมาด่าพอดีขอโทษด้วยนะคะคุณดู อันนี้นะคะ ใครชอบก็กดให้ห้าพันพอ เฮียมึงไม่ต้องมาดูถูกกูได้เฮีย แต่ถ้ากูมีคาตานะอันเนี้ยกูก็มีไปแล้วแหละ ก็คือกูมีแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ย อันเนี้ยเข้ามาล็อกอินเกมนะคะ พูดจริงๆนะคะ เอาเข้ามาล็อกอินเกมเมื่อกี้น้องเราเล่นให้นะเป็นน้องผู้ชายน้องขอแกล้ง ไปไปดูอันอื่นบ้าง นี่ค่ะ อันนี้เราได้แล้ว เป็นท่าเต้นนะคะ ใครอยากได้ก็บอกมาเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อน จบแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ